สบายดีเดอ้อพี่น้องทุกคนเดอ้อมันนี่เข้าไปยิงปลาแนเนาะพี่น้องเนะาะยิ่ที่สวนเอ็กตอ่ะอัดเก็ดน้ำเนาะพี่น้องมากับสองคนมันนี่คือว่าบรรยากาศนี้ขับดีเนาะโดนยนะยเนาะบะไมันยิงปลาแถวนี้ เพราะว่าเอฟซีหลายคนถามนะว่าคือบปเห็นพีซีลงคิดนะเพราะว่าส่วนนี้นะพีซีไปทำให้แล้วก็เห็ดหนาเนาะหลายเวียหลายโพดก็เลยผมมีโอกาสไปลงคิดนะ่ <c oughs> ดนจื้อแวนี้น้ำมัค่อยใส่เนาะ

มื่อนี้บคอยเห็นปลานะพี่น้องนะแต่บคอยใส่อยบบิงั เราจะไปยิงหลงปลาลงไปนะ นนหนึาทีแล้วใกล้จะหรอหน่าทีแล้วสามสิบวิปนอจองนบึงไปเนาะพม่้อบึไงปไปนั่กันเด้อ นี่ตัวนึงนี่เด้อถ่ายบ่ไรเนาะอันจรินะพราน้ําบ่ค่อยใส สองตัวตัวนี้จะเป็นตัวเมีส่วนตัวนี้จะเป็นตัวผูนะว้นะหัวแดง 응, 음, 보봐

กินเขาเอ็นแล้วเขาสิยิงป่าตัวนี้นะพี่สิจะขึ้นตัวนี้ไปยิงสมพุ่นเนาะตามบึงไปนะ้องพี่น้องนะวัวเอาซีมมนตื่นมาได้สามตัวแล้วลุ้นนำกันเด้อลุ้นต่อไปเด้อพี่น้องนะ

Awesome tony tụi tony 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 បិទទាំង24เนาะតាមគិតតទៅបាទជួបกันគិតใหม่គិតទៀតអានបាយ